เพิ่นก็สิถ่ายคลิปดอก
อืม
เพิ่นก็สิบ่อายกล้องหน่อยนึง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านบ้านนอก วันนี้ก็สิไปเล่น บ้านไอ้อันเนาะมือไอ้ไอ้อากอยก็สิกลับบ้านแล้วเล่นมื้อสุดท้ายไปหาอ้ายเรา อ้ายเราก็เฮ็ดให้ผมมีผู้ติดตามหลายขึ้น คนก็เบิ่งหลายกว่าเก่าครับสิไปขอบใจอ้ายเรา ก็สิย่างไปกับไอ้อันเนาะอยู่บ้าน ตอนนี้ก็กำลังย่างไปหาบ้านไอ้อันเนาะครับเนาะ แดดแห้ง <laughs> ลมก็บ่มีครับย่างแบบแดดๆนะไปหาอ้าย ไปหาอ้ายอากอย
เปิดมาเลย
เปิดมาเลย
มาเลยครับ
สบายด
สีวัสดีครับ
สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิกลับลาวเนาะ
กับเรา
ซึ่งว่าน้องบัส มาเล่นน้ำน้อยหนึ่ง
เพิ่นมีเรื่องในใจสิเว้านำเพิ่นบ่
ครับผม
ขึ้นบ่คลิปไอแซ่
เกินครับไป มา
ขึ้นทุกคนคนติดตามก็ขึ้นคือกันเนาะ
อืม
แม่นะครับ
ถ้าเขาอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิผ่านเลยนะ เอฟ ซี เขาก็ดันอยู่นะ
ครับ
ดิ
ขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เขา ที่ไป ให้กำลังใจน้องบาสเนาะ
มันก็ดีเนาะซอยน้องซอยนุ่งดันเนาะโอ
เอ้ อถ้ากูอยู่นี่อยู่ผ่านเลยเด้อนี่
ซอยเหลือกันไปบ่
แต่กูฆ่าซื่อๆ
เพิ่งเป็นคนดีมากช่วยน้องดันช่อง YouTube โอ้ย เอฟ ซี ก็จะมาเม็ดได้ว่าเนาะ
เด้วันนี้เจ้าก็ถ่ายสองคนนี่
เออมีมีหมู่ถ่ายเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ
เออ ไปใช้กระถ่ายแล้วนะ
เออ
วันนี้แหละทุกคน
เอาน้องครับ มีความในใจจังไดคือจังได
นะ
คนเบิ่งหลายนี่ความรู้สึกจังได
เดี๋ยวมาขอบคุณไอ้เพิง ที่สอนผมถ่ายคลิป
เออค่อยๆเฮ็ดไปมื้อวานนี่เห็นมื้อวานนี่หรือมื้อซืนนี่จะไปเกี่ยวข้าวไผ
นะ เที่ยวเขาอายครับ
เกี่ยวข้าวอ้าย
ผม
อืม
อยู่ใกล้บ่
ไกลครับ
มันจะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
อันมีคน
น้องก็สิเฮียนถ่ายไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ อาจจะเว้าบ่เก่งปานใดก็ฝากทุกคนไปดันให้แหน่เด้อ
กำลังหัดเว้า
ให้ถึงพันคนไวๆแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็พู้นแหละสิเดินทางกลับลาวพู้นแหละ ด้นๆพู้นแหละจั่งสิมาใหม่เนาะ
แล้วแต่โอกาสเนาะบาดเนาะ
แล้วแต่โอกาสนั่นแหละ
ครับผม
เมื่อคืนก็กันอยู่อยู่กันจนดึก
เมื่อคืนนี่ก็ไปหาน้องบาสวันเกิดเพิ่น
แต่เพิ่นบ่ได้ถ่ายเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้จักซ้ำนะว่าวันเกิดเพิ่นมาตั้งแต่นะ แล้วจังเห็นว่าค่ำๆไปเนาะไปนั่งลิ้นนะเด้อวันเกิดบาสว่าซั่นบ่ได้มีของขวัญหยังเด้อ
ของขวัญมีแต่ฝากพ่อไปแล้วเนาะก็รอบหน้าจังว่ากันใหม่
ฝากพอไว้ก่อนเนาะ
เออ
อายไปเรียนนำก็ดีใจแล้วครับผม
เออนั่นแหละเมื่อคืนนี่ก็นั่งพากันนั่งลิ้นกันพู้นแหละ สามสี่ โมงเช้า
ทีมงานนอนน้อยแต่นอนนะบ่บาด
นอนน้อยแต่นอนนะ
ครับผม
มื้อนั้นบาดก็มาสอนแจ้งนำ
บาดก็สอดแจ้งเฮาสอดแจ้งลายมือเลยเด้นี่แต่ก็บ่แจ้งดอกสามโมงสี่โมง
ห้าโมงก็มี
สองโมงบางทีก็ขี่ตะเวนขึ้น
เอา
นั่นคือ
บอกไอ้เพิงมันความรู้สึกจังไดแบบเวลามีคนเบิ่งแล้ววิวมันขึ้นดีดีรู้สึกจังไดบัดนี้บอกไอ้เพิงเบิ่ง
มีกำลังใจอยู่บ่
มีมีกำลังใจขึ้นครับ
มีกำลังใจเออ
มีกำลังใจเฮ็ดคลิปแหน่บัด
อืม
แต่
คนติดตามก็เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าครับ
เพราะว่าหาก็เอาลงช่องสามคลิปนึงนะพี่น้องตอนนี้ผู้ติดตามฮอดแล้วบ่สามร้อย
สิสี่ร้อยแล้วครับ
สี่ร้อยแล้ว
โอ้
ครับผม
อะไรครับขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี เฮาเนาะ
ครับ
โอ้ เอฟ ซีบ่าวเพิงนี่
ที่ซอยดัน
แน่นเหนียวแฮงว่ะ
คันอยู่อีกหน่อยหนึ่งนี่พันคน
เออพันคนจังสิผ่านเนาะ
แม่นเพิ่นสนับสนุนแล้วนะเวลากูดันสองภายในเพิ่นก็ไปแบบติดตามไว้ขนาดนะ
บ่
มือสองมือหนึ่งคะแนนถ่ายคลิปนำกันมือสองมือบอกเพิ่นเพิ่นก็ไปแล้วนะพร้อมดันเสมอนะพร้อม support เอฟ ซี
เอฟ ซี มึงเหนียวแน่นเนาะ
นี่แม่นส่วนลาย เอฟ ซี ฝั่งไทย
เออ
และก็ลาว
อืมก็ฝากช่องอันบ้านนอกนำไปเด้อทุกคนเนาะไผยังบ่กดติดตาม เอฟ ซี บ่าวผึ้ง
นี่แหละอันนี้ก็อยากให้น้องมีรายได้เนาะ
เออแต่ว่าหลักๆก็
รายได้เสริมเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็อย่ามัน
หลักๆ
ถ่ายไปมีหยังก็ถ่ายเฮียนเบิ่งเขาหลายๆคำเว้าคำจา
มีมีคำเว้าแรงจูงใจให้น้องบาสบ่
ฮะ
สักจักคำคมหนึ่ง
จะมีผู้สาวบ่
บ่แม่นล่ะแรงบันดาลใจ
หมู่ผู้สาวจะมีบ่
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
มึงอะไรบัดนี้เอ้ามึงเว้าเบิ่งคลิปนะกูเว้าจนสุดคลิป
บ่มึง
อืม
ให้อันบ้านนอกเว้าแหน่
เออจะจะได้ก็ขอบอกขอบใจเพื่อนเพิงเนาะทุกคนเนาะก็แต่ก่อนบักอัดบ้านนอกก็ช่วงมึงมายามบ้านกูใหม่ๆเนาะคนติดตามกูจะประมาณพันคนพันกว่าคนประมาณพันเอ็ดพันสองนี่แหละบ่าวเผิงมาบ้านผมกับอลิตาเทื่อแรกเนาะช่วงนั้นอลิตาออกจากบ้านได้เทื่อแรกก็มาอุบลเทื่อแรกก็มาไทยเทื่อแรกมันก็เลยแบบคักเนาะ
อืมก็เลยครับ
มันคนเอฟ ซี มาติดตามกู หกพัน คนเว้ย
ว่า
มึงมาจากมื้อว่าสองมื้อหรือสามมื้อเนาะช่วงนั้น หกพัน คนเอาแต่ว่ากูถ่ายประมาณจะคลิปว่าประมาณห้าคลิปสิบคลิปนี่แหละ
หกพันนี่หลายเลยทุกคนมายืนเลี่ยนกันนี่ก็หมู่บ้านอันนี้ฮอดบ่หกพันคนบ่ฮอดซ้ำ
เออ เอฟซีตะกี้ เอฟ ซี มึงแนวแน่นคักเว้ย เอฟซี อลิตาแน่ไงส่วนอลิตามาไทยเทื่อแรก
แม่น F เอฟ ซี ไทยเพิ่น support พร้อม support ตลอดนะ
เพราะว่ามึงกับอลิตามานอนบ้านกูเทื่อแรกเนาะ
ขอแต่อย่าเฮ็ดผิดอย่าเว้าผิดแบบเว้าแบบอิหยังว่าสิให้เว้าแนวใดวะผิดบ้านผ่านเมืองหั้นแหละ
อืม อย่าเว้าเรื่องการเมืองอย่าเว้าเรื่อง
อืม
ลบๆเนาะ
บ่เว้าเรื่องลบๆเฮาก็ถ่ายแต่เฮานี่นะใช้ชีวิตของเฮาไป
สร้างความบันเทิงแหน่เศร้าแหน่ซึ้งแหน่
สร้างความบันเทิงเศร้าแน่เวลาจะเจอคลิปดราม่าเจ้าก็บ่ต้องอันนะ
ถ่ายคลิปเครียดให้อลิตาแหน่
มันต้องได้เจออยู่แล้วทุกๆคนต้องเจอคลิปดราม่า
อืม
มีมีคนสิไปปั่นโลดแต่เจ้าก็บ่ต้องสนใจนะเห็นคลิปดราม่าบ่ต้องกังวลใจว่าโอ้เขาบ่มักเขาบ่มักประสาท
ถ้าถ้ามี อืม ได้ๆอืมกูว่ากูย้านอย่างเดียวคนกูย้านกูย้านอย่างเดียวคนปั่นก็สิเออ
คนมันก็มีหลายพันคนหลายพันแบบ
ไปเกาะบ่าวผึ้งอีกแล้วน้องบาสเอ้ยสิประมาณนี้แหละร้อยพันคนมันสิมีผู้เดียวเข้าใจบ่
เออบางบางคนอยาก มัน มันอยากกวนนะนะอยากมากวนเฉยๆ
พันคนมันสิเออพันคน พันคนมันสิมีผู้เดียว อันนี้ก็
กูก็มีคือกันฝั่งใดนี่กูไปหาผอกูเว้าโดย
เออ
โดยแล้วเว้ากูเว้าบ่เพราะบ่หยังหั้นแหละ
โอ้ แต่โดยอยู่สำหรับลาวมันก็
โดยอยู่ลาวเพราะได้เด้อสุดโดยหั่นจนสิกราบตีนพุ่นละโดยโดยโดยหยังคือครับนี่แหละ
พอเดะ
เนาะ
เออ
แบบเดียวกัน <laughs> ก็จะเอ้าคนแบบนี้ก็มีเนาะ คำเว้าลาวกับไทยมันก็บ่คือกันนะทุกคนใส่แบบ ไผกะยานะใส่คำว่าโดยนี่แม่นอันนะโลกบ่แม่นว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยคือว่าขอบคุณครับขอบใจครับนี่คืออยู่ไทยนี่ต้องมีซองขอบใจเลย
เออ เออ
เนาะ
ครับ
แม่นบ่ คันขอบคุณนี่ฮะแม่นผู้ใหญ่เรียรอบ่ขอบคุณครับเนี่ย
แม่นแหละ แม่นก็เขาก็เว้าได้เบิดนั่นแหละ
คันผู้ซ้ำนี้ได้ซะซ้ำผู้ซ้ำกันนี่ ขอบใจบ่ ขอบใจก็ได้บ่
ขอบคุณหลายๆเด้อก็ก็ก็ใช้คำว่าขอบคุณคือกัน
บางทีขอบใจเห็นพวกเราไปคอมเมนต์ว่าขอบใจนี่ต้องใส่กับ
มันใช้ได้เบิด
เพราะว่าอยู่ไทยมันจักบ่ได้
มัน
คำเว้ามันซับซ้อนกันอยู่
คำ บางเทื่อศัพท์เดียวกันมันใช้หลายประโยคก็ได้
แม่นคันอยู่ลาวนี่ใส่แบบโดย
มัน
ขอบใจเด้อแล้วก็แล้วนะบ่มีว่า
ถ้าอยู่ไทยจักค่ะจักคะจักจ้า
คะ จ้า
เออแม่นบ่ล่ะ
มันมีหลายคำเว้า
มันมีหลายคำเว้านะแบบแต่ก็เว้าได้เบิดนั่นล่ะถูกเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันหลายคำเว้า
แม่น บัดนี้เขาเว้าว่าพูดบ่เพราะว่าโดย
อืม
เว้าแบบบ่มีหางเสียง
เอาบาดมีความ ในใจหยังอยากเว้าส่งส่งท้ายกับอ้ายบ่นี่ก่อนกลับบ้านนี่เพิ่งสิกลับเลยเด้บาด
เดินทางปลอดภัยบาสเว้าไปโลด
ขอให้อ้ายเดินทางปลอดภัยครับ
บาสก็ยังบ่เก่งปานใดทุกคนแต่ก็เป็นหยังคอยเฮ็ด
ลงมารอบหน้าเอาผู้สาวมาฝากนะครับ
เออ
เออได้ได้ได้
เอาใส่กระเป๋าบ่
อยากเอามาอยู่
มึงอย่าลอยซิมก่อนเด้อลิตา มึงอย่าลอยกอดก่อนอลิตาเด้ล่ะ
กูบ่เคยกูบ่เคยบ่เฮ็ดนะ
เอาผู้สาวใส่กระเป๋ามา
คันเรื่องผู้สาวนี่อ้ายบ่เคยดอกมีแต่บักอันเท่านั้นแหละ
หือ
เอ้า
แม่นบ่เพื่อน
บ่
จอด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  ขยานี่แหละผู้บ่าวผู้สาวมันก็เป็น อิหยังเกาะเขาเอิ้นว่า
เรื่องอดีตสร้างมันเถาะ
อืม
เอาปัจจุบันสำคัญที่สุดเราเนาะ
แม่น
ทุกคนมันก็
อดีตก็สร้างมัน
ทุกคนมันต้องมีความชั่วชั่วแล้วมันจั่งเป็นคนดีได้
คันกูนี่ชัวตลอดเนาะบ่มีดี นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันน้องบาสอยู่คนเดียวเพิ่นก็สิถ่ายคลิปดอก
อืม
เพิ่นก็สิบ่อายกล้องหน่อยนึง อันนี้อ่าคือเฮาแต่ตะบิดนั่นแหละ
คือมันคือมันคือมันเปิดคลิปนะบ่รู้มันเปิดไปแต่มันเว้าหยังแหน่
เพิ่นเปิดคลิปก็จักเพิ่นเว้าหยังแหน่
เออ
เว้าก็ ยังเว้าบ่เก่งหั้นแหละมือใหม่เนาะ
ครับ
ค่อยๆเรียนไปหั้นแหละคือเรียนหนังสือกอไก่ขอไข่หั้นแหละตะบิด
ขนาดกูถ่ายมาสิสองปีกูยังเอออะอะอยู่
อันก็คือกันเอ่อ อืม นับไปน้องเนาะ
ขากูถ่ายโดนกูยังเขินกล่องอยู่เว้ย
เออก็เคินนั่นแหละไผก็เคินหมดนั่นแหละบ่มีว่าไผสิบ่
บางเทื่อเว้าไปนำทางคนก็แนมเว้ย
มันก็แนมอยู่แล้วนะคนฮะ อย่าลืมว่าคนมีลายพันแบบโตดามาหาเจ้ากายโลด เจ้าบ่ต้องไปสนใจ
ครับผม
อืม ฟังอ้ายเว้า
ถ้าเจ้าสนใจแล้วเจ้าสิอุกใจโลดนะ
ครับ
มันต้องเจอหลายอย่างแม่นบ่
คนร้อยคนมีอยู่ร้อยแบบ
นิสัยบ่คือกันอีกบ่
นิสัยบ่คือกัน ลูกคนละพ่อละแม่เนาะ
ผู้หนึ่งมักส้ม
ตอนใหญ่จังพอกัน
ผู้หนึ่งมักส้มผู้หนึ่งมักแดงคือว่านั่นล่ะ
ผู้หนึ่งมักส้มผู้หนึ่งมักแดง
สิไปบังคับเขาว่ามักแดงนำกันก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วเว้ยสบอกกับมึงกับกับกูก็เอาเมียคนเดียวกันแล้วเว้ยคันมักคือกัน
เออ
นั่นแหละ
เว้าอีกก็ถูกอีก
บอกอีกก็ถืออีก นี่แหละครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจตอนนี้สี่สี่ร้อยคนเลย
ครับผม
เออคลิปนี้ไปก็สิ
คลิปนี้ฝาก เอฟ ซี ไปอันกดให้หอดพันคนไว้ไว้เนาะ ส่วนสมงให้น้องบัสหาเลาะถ่ายท่านนี่เอ้าขอให้หอดพันคนก็พอ
ให้กด อืม
เกณฑ์ YouTube เด้ หนึ่งพันคน สี่พันชั่วโมงอ้าวจัดไป
ค่อยถึงเลขแล้ววันที่หนึ่งพร้อมนะให้กดติดตาม
โอ้ยสาธุเด้อนี่เด้ซื้อแล้วนี่สองใบนี่เบิ่งก่อน
โอ้มึงสิไปกดติดตามน้องบาสบ่มึงมึงอยากถึงเลขบ่
โอ้ยมีเหรียญนำวะ
แหน่มึงไปกดติดตามน้องบาสมึงสิถึงเลขแล้ววันที่หนึ่ง เอฟ ซี มันสิถือซั่นบัดนี้
นี่เห็นว่านี่ซื้อสองใบนี่
โอ้รางวัลที่หนึ่งมันมีหลายใบเนาะ
ปาโต
อิหยังนี่สี่สองกับเจ็ดสอง
คันมึงออกนี่คันมันออกสี่สอง
มึงมึงถ่ายไว้แต่เป็นหลักฐานนี่เพื่อมันหายมึงก็
ได้บ่
เอ้าหลักฐานนี่นี่นี่ถ่ายใส่กล้องไว้ติแล้วเนาะนี่หลักฐานข่อย
โอ้ยอย่า อย่ามันบ่ผิดกฎบ่
บ่ผิด
ลอตเตอรี่ถือถืออันนั้นเนาะ
ถือกฎหมายไทยไง
ถูกกฎหมายครับ
บ่ได้บ่บ่ได้ผิดหยัง
โอ้คันถ่ายไว้นี่ก็ได้บ่นี่
นี่ก็โซ่วิดีโอเลยหลักฐานนี่
สมมุติว่า สมมุติว่าเสีย
ของผมนะครับว่าซั่นนี่ นี่ คนอื่นห้ามไปขึ้นเงินนะครับของผมเองนี่
เขาไปคืนเงินก็ได้บ่เขาเห็น
เขาถ้ามึงบ่ได้เขียนชื่อไว้เขาอื่นไปขึ้นก็ได้ไง
อ้าว
ถ้ามึงเขียนชื่อไว้ด้านหลังปึ๊บมันมันก็จะเป็นของมึงเลย
สมมุติว่า
เขาลักไปกับบ่มีค่าเขาไปขึ้นเงินบ่ได้เพราะต้องเอาลายมือมึง
เออ
เข้าใจบ่ นี่บ่มองเขียน เวลาไปขึ้นเงินต้องเขียนพอเขียนชื่อไว้
อืม
เขาแต่คนอื่นเขาจะเอาไปสวมคนอื่นถือไปก็ได้เขาเขียนชื่อเขาใส่บัดนี้
อืม
เข้าใจบ่ ตัวนี้คนอื่นสามารถเอาไปขึ้นเงินได้นี่เพราะว่าบ่มีเฮามีหลักฐานดิถ้าเฮามีหลักฐานตามวิดีโอนี่
เลขที่ออก ศูนย์ ศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดสอง
นี่ปิดก่อนเลยกูเด้อ
มึงไปสิกเอากูแน่กูจะปิดงวดรถไอ้มึงเลยนี่ หกล้านวันนี้ใบหนึ่งนี่
หกล้าน
หกล้านกีบ
หกล้านบาท
อ้าวหกล้านบาท ตกอยู่หลายตื้อเติบไปปิดรถให้มันเลยนั่น ใช้มันถือคางเคียงอะมันต้องเห็นอะไรนี่ คันถือคางเคียงนี่
มันก็สิผ่าตัว ถ่ายตัวหนึ่งไงสี่สี่หนึ่ง
โซดามันออกเก้าสามสี่สองนี่กูยังได้บ่นี่
บ่ได้
บ่ถูกแต่อันนี้
มันก็เบิ่งแต่สามตัวหลังไงมันสิมีเลขท้ายสามตัวท้ายสามตัวหน้า
อืม
สมมุติว่ากูถูกเก้าสาม สี่สองทางถ่ายนะได้บ่
เขานับมันมีแต่สามตัวสามตัวก็ได้เลย
โอ้สามโตก็ได้แหละสามสี่สองก็ได้แหละ
สามสี่ อืมบ่ได้มีเลขท้ายสามตัว
สมมุติว่าห้าห้าเก้าทางหน้าก็ได้บ่
เออ แม่นถ้ามันมีตัวนี้
ได้จักบาท
ตัวนั้นได้ สิเลขสามตัวมัน แปดพันบ่ เอ้ยแปดพันหรือสี่พัน แปดพันบ่ นี่เรียนบอกอยู่เออ เออยาเถอะนี่เด้ รางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองอ๋อสองพัน
รางวัลที่หนึ่งหกล้านบาท
สี่พันมึงถือมึงถือเลขสามตัวสี่พัน เลขท้ายสามตัวก็เลขหน้าสามตัวนะสี่พันบาท
เอาพี่น้องขอให้มันมานเด้อ
อืม
เสียงโศกชะตาเบิ่งเอา จังใดก็อีหยังอันนี้เฮ้ย
เอา เอาให้น้องวาดเว้าทิ้งท้ายท้ายสุดอีกบาดนี้
ใบ
ก่อนเฮาสิ ขออนุญาตอำลาเนาะ
อ้าวน้องบายเว้าหยังกับเอฟ
ถ้า ถ้าเป็นถ้าเป็น
ซี
เอฟ ซี ไอ้มันนอกกับว่าติดตามน้องบาสอีกคนเด้อทุกคนเนาะถ้าไป
แม่นแม่นซอยกันซอยกัน
อืม คนละซับสองซับขอให้ร่ำๆรวยๆแล้วไผมากดติดตามกดให้กำลังใจคอมเมนต์ก็ดีเนาะหรือว่า ถ้าบ่อยากเบิ่งคลิปเฮาก็เปิดทีมไว้ให้น้องบาสแน่เนาะ
สิกลับลาวแล้วนี่ก็ได้
เปิดทีมไว้เก็บชั่วโมงนั่นแหละ
เก็บชั่วโมง
อืม
เบิ่งข้องชั่วโมงให้หลายๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
โฆษณากดข้ามก็ได้ช่วงนี้
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอยากฝากนำ เอฟ ซี หั้นแหละเพราะว่าเฮาเมื่อแล้วเด้
อืม
มีแต่อันบ้านนอกเด้อสานต่อกับน้องบาส
เออดิสานต่อเพราะว่าอาจารย์นี่อาจารย์ใหญ่เด้อนี่
<laughs> ยามว่างๆจังมาใหม่
อาจารย์ใหญ่อาจารย์หน่อย
<laughs> โอเคพี่น้อง
ผมลูกศิษย์มัน
เออ
เออคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเฮานี่เด้อ บ่ว่าจะเป็นทางเหนือหรือใต้ทางใดก็อย่าเนาะ ขอบคุณหลายๆไปขอบใจเด้
ขอบใจเด้อเอาบาสเว้าจักทิ
อ ขอบคุณครับติวะ
ขอบคุณครับมึงขอบใจเด้อบ่
ขอบคุณครับ
อืม
บอกไหม
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออเอาเบาเบิ่งจังหวัด
อืม
ผมก็ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับยังเว้าบ่เก่งหรอกตอนนี้กำลังหัดเรื่อยๆครับ
อืมหัด
เอา
ครับผม
เรื่อยๆค่อยๆเฮียนไป
ครับ
นี่แหละพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายรักคนดูจุ๊บจุ๊บ